สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สุคน สู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเนาะ สบายดียามสวยๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย อึบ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  พบกันกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เพิ่นเบิ่ง เพิ่นสิมาดุดอันนี้ให้หลานสาวพี่น้องเอ้ย เนาะ มันสิเฮ็ดจังไดดี ถมนี่แหละเปล่า
เอาครีม
ต้นอันนี้เอาออกได้บ่เพิ่นว่า
ได้แหละ
ได้อยู่เนาะ
แต่ว่าสายไฟต้องเอาออกเฮ็ดกันเด้อ หาไม้มาค้ำออกต่างหาก
เออ เดี๋ยวสิยู้ขึ้นให้
ยู้ขึ้นให้เนาะ กับต้นอันนั้นฮะ เฮาว่ายู้ไปไว้ทางหลังบ่
เบิดแล้วกงไม้อันนี้
เออ
มันจะงาม
โดย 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 แล้วแต่เจ้าว่า
โอ้ หลักเสาไฟเนอะเด้เนาะ พ่อเลย เสาไฟไผ
เสาไฟนี่แหละ เจ้าของนี่แหละ
เสาไฟเจ้าบ่
แม่น
เอาใส่กาบก้อแล้วดึงมามัดที่กงไม้บ่ได้บ่ ให้มันเนิ่งกลับคืน
จังว่านี่แหละ ของเฮือนเอื้อยนะ นี่นะ ผู้เจ้า เขาเจ้าอันอยู่ไทยพุ้น เพิ่นให้ถมดิน
เอาไม้ค้ำๆ ไปได้ เพราะว่าไม้นะจะลงมาเลย
น้ำปักมือพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เขตถมน่ะ
เนี่ยเขตหัวแล้วเปล่า แม่น แม่น บริเวณนี่ แต่ซุ้มไม้นี่เฮาว่าให้เจ้ากวาดมาไว้ทางหลังพี่โลด เออ เอามาไว้แจพี่โลด อ่ะ เออ ตัวใดออกบ่ได้ก็ปะหั้นนะ เอามารวมไว้ทางนี้ แล้วก็เฮาก็ถมเขตอันนี้ขึ้นเข้ามาในพี่นะ
เอาไม้เนาะไปอยู่ขึ้น
เอาสูงซั่นแหละ
เดี๋ยวเบิ่งโทรให้หลานเอาไม้แสออกมาก่อน
อันนี้
แล้วเออ
หม่องตีนเฮือนแล้ว หม่องนั้นหม่องละตั้งเฮือนนะ
ถมยาวฮอดพุ้นบ่
ทั่วเบิดเลย
แม่นแม่น
หลายเติบ มีแต่ว่าซอยถอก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 
เช่ารถพอบ่ เช่ารถ
ประมาณนั้นแหละ
เนาะ
เช่ารถพอดีงาม
ร้อย
พูดแล้วยังก็ว่า
ถือ เอาไม้แสมาเด้อ ตัวมาแล้ว
ไม้แสอันค้ำสายไฟนะ
แม่น
เออ เออ เออ
ไม้สาวไม้หยังเนี่ยนะ ถามละสาว ไม้สาว เออ เอาตัวมีงามมีหยังเนี่ยได้เฮ้ย
20 รถแล้วพอดีงาม 20 รถ
ประมาณ 20 เนาะ เออ
เพราะว่ามันสิหามันเลยได้ระดับมันเลย
โดย โดย เออ เออ ออกมาไว้
เอาไว้ 10 รถ บัดแล้วมันบ่พอ เอาเพิ่มอีกเด้
แม่นความเจ้า หากว่าไว้อะนะ
กะใส่รถ
แต่ว่ามันก็
เฮาเอาไว้ 20 รถนี่คือว่า 10 รถเด้ กะว่ามันได้ เฮาก็พอได้อันนั้นแหน่ อันนี้ผัดเอา 10 รถ เพิ่นบ่พอผัด เขาสิไปเลย
เอาเผื่อไว้รถเนาะ
มีแต่ว่าเผื่อไว้รถ ไอ้พิมพ์ เอาคีมมันไปตัดหนามหมากจับน่ะออกรถ นะ เสียลงดอกกกเปื่อย คีมในหลังรถนั่นน่ะ
เอาลงได้เนาะ ส่ำกกเปื่อยนี่เนาะ
ได้เบิด
เออ
ยอมแต่ตอ
บ่
ตอต่ำเดี๋ยวนี้ยอมอยู่
เออ
ถ้าตอประมาณนี้นั่น
ได้
บ่ย้าน มันได้จังหวะต่ำเด้
โอ้ ว่าง่าย ได้จังหวะต่ำตัวนี้เนาะ
เออ เฮาต่ำสูงเท่าใดแฮ่งดี ต่ำใหม่
เออ
รถ
เออ
เฮาต่ำต่ำมันคัน มันคัน
อยากแพ้คันอันพื้นรถเนาะ
แม่น หักเบิดเลย
กับกกงิ้วคือกันบ่าว กกงิ้วน่ะก็ยุมาไว้แจพี้แหละเนาะ ได้อยู่ดอกเนาะ นี่กกงิ้วนะ แต่ว่าต้นสีดามันผัดคาไดตัวนี้
บ่ได้อันถมมาทางนั้น
ถมคือกัน แต่ก็มันสิคาได มันยากนำไดตัวนั้นเด้ หากชุบเจ้าก็ได้ถมคือกันนั่นแหละ หากแต่ว่ามันเออ
เบียดเอา
เบียดเอา แต่ว่ากกงิ้วน่ะก็ดันมาพี้มาถิ่มไว้ทางหลังคือกันนั่นแหละ ได้อยู่ดอกเนาะ มาส่องมึงดูบ่าว มาส่องมึงคักๆ ดู เหลี่ยมลายมัน เป็นตาสิได้อยู่บ่เนี่ย จังว่าตัวนี้มันสิบ่กรีด อันนี้เพิ่นมีบ่ในห้องน้ำนี่ เปิดเข้าเปิดออกนี่นะ บัดแล้วจั่งให้เพิ่นถมเองเฮาอะ ให้ชุมเจ้าถมแต่เขตนอกหั่น ทางหน้าอันนี้มันสิเปิดเข้ายากห้องน้ำนะ นี่ได้ แต่ว่าเนาะ เจ้าต่ำเนี่ย จะว่าเข้ามานี่เลยนี่ นี่ ส่ง เออ ตมไปไว้อยู่แจเดียวโลด เออ เอาออกโลด เออ ติดได้ใช่นั่นดิ ฮะ
สายกลางก็ดึงลง
อันนี้ได้ เนี่ย เอาออกเลยแหละ เอาไว้แต่ไดหั่น
ถอดเลย ใส่ได้
เออ เขาถอดแล้วสายไฟมันนะ
กูออกมาเนียนแล้ว
ถอดออกแล้ว นี่ ถอดฟืนถอดไฟออกให้แล้ว ไฟบ่มีดอกนะ สายน่ะก็ได้ ตั้งแต่ว่า เออ เพราะว่ามันขาดตั้งแต่อยู่หลักมันพุ้น ไฟบ่ได้มาดอกในเฮือนเลยนะ ไฟมันหลุดตั้งอยู่หลักมันพุ้น ยังบ่ได้ต่อ สายจวดพี่น้องเอ้ย สิดันต้นไม้ลงบ่จัก ลงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ ยังโทรศัพท์อยู่ โชเฟอร์ก็ได้พี่น้องเอ้ย น้องนี่ก็เทศเมาอยากมาสมกับเจ้า นี่พี่น้องเนี่ย ตัดออกเรียบร้อย อย่ามันกรีดรถเพิ่นเลยสิให้เพิ่นดันต้นไม้ออกไปไว้ข้างหลังพอ ล้มกับเพิ่นแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้ ดันขนาดเลย ทึ่ง ไหวบ่ไหว ไหวหรือบ่ ลักหัวก็ไปนำกัน ตำต้นไม้ มาอยู่แล้วรถนั่นเด้ รถเฒ่าแก่เพิ่นจะบ่จัก บ่แม่นเนาะ นึกว่ารถไอ้เสียง ตึม ตึม สายลุยพี่น้องเอ้ย เออ เขาเจ้าอะ ให้เขาเจ้าค้ำเองดอกร้อย แม่สาวมาปาไว้นี่ ปงไว้แถวนี้แหละ เขาตัด
เขาสิไปยกอยู่ไส
จักดิ โอ้ บาดเดียวเลยเจนนี่เอ้ย บาดเดียวเลยลาวเฮ็ด บอกให้เขาไปไว้ทางหลังพุ้นเด้อว่ะ ตึง <laughs> ยอมแต่ตอลาวอะ มันต้นไม้นะบ่ย้าน
เออ คันดุดนะ
บ่ได้ยังหัวของเจนนี่เอ้ย ตัดฮาก ไถตัดฮากก่อนว่าซั่น สิไปจักคน โอ้ โตโน่ชวนไปเล่นดอนพี่น้องเอ้ย ไปโลดหำ เอาบ่ได้ไปนำดอก ขอบใจ ขอบใจ ยังบ่ลงพี่น้องเอ้ย ฮากยาวเนาะ ตัดภาพมาอีกทีพี่น้องเอ้ย หาก็มาแต่ในเมืองไปเอาของให้เมียพี่น้องเอ้ยเนาะ รถเพิ่นมาถมได้ มาเทจักคันแล้วนี่ ห้าคันบ่ลอย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากองเลยเด้นี่ ห่วย มันสิบ่กาย 20 บ่เฮ้ย
โอ้ย เขาเทใกล้กันโพด
มันใกล้โพดบ่
แต่ว่าแนวใด มันก็สูงอะพี่
สูงแล้วเนี่ย
เป็นอะไร
แล้วแต่เขาว่านะ
สูงลื่นตัวนี้
สูงลื่นตัวนี้บ่ได้เนาะ
เออ บอกเขาเด้อ
บ่สูงดอกลอย บ่สูงดอก เพื่อมันกวดใส่กัน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาแต่ในเมืองพี่น้องเอ้ย ยก เทิม มาโธ่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ซ้ำสิง่ายกุบพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่า 10 ปลายแล้วมันพอ ถ้าว่าเรียกมันตัว
โอ้โห รถที่หกพี่น้องเอ้ย รถละ 500 โอ้ย สิเมือกินข้าวได้บาดนี่ ไป ฮะ เออ ให้ยายแกงหน่อไม้ถ่า ไป ไป เข้าไป หากินข้าวกินน้ำ จะออกมา ก็มาแต่ในเมืองพี่น้องเอ้ย โอ้ แปดเตอเรือน โอ้ย โอ้ย แต่ โอ้ย สิปีนเผาเลยนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิมาหากินข้าวกินน้ำก่อน ตอนบ่ายเพิ่นสิมาเทอีกว่าซั่น แปนจังปางพี่น้องเอ้ย เขาว่าสิเอาลงให้อยู่ว่าสากุกสีดานี่ เออ เออ แล้วแต่ค่ะ แปนจังปางเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี้ นี่เขาเจ้าถมมานี่อีก นี่เขต อันนี้ เขตห้องน้ำไปนี่พี่น้องเนาะ คักอยู่ดอกนี่ แปนเติดเลยบาดนี้ เดี๋ยวกกไม้ก็ไว้ทางหลัง กระถมเขตนี้ไปพี่น้องเนาะนี่ เขตเฮายืนนี่ กองหนึ่งนี่ ให้เขาเจ้าตำแถวนี่ ประมาณ 10 ปลายหรือ 20 นี่แหละพี่น้องเนาะ ได้แล้วหกกอง รถละ 500 หกกองนี่ก็ 3,000 บาทแล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ย 3,000 บาทเนี่ย อยู่ๆๆ ลมมาจากไหน เอ้า จกอยู่ไสเด้นี่เนาะ ดินบ่อยากงามปานใดพี่น้องเอ้ย ปกติคันดินเฮาเอามาคูนแบบนี้นะ เว้าได้นะ ต้องดินมาหินแห่พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องดินหมากหินแห่ ดินปนหินแห่เนี่ยคัก อันนี้บ่มีหินเลยนะ มีแต่ขี้ดินกับดินดาก เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ เข้าหากินข้าวกินน้ำก่อน จั่งสิมาเบิ่งเพิ่นถมเพิ่นไถเพิ่นอันนั้นให้รอบบ่าย ขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สำบายดี